มื้อนี้เฮามาแกงขี้เหล็กค่ะตำข้าวเบือลงไปนะคะพริกลงไปน้ำยานางลงไป เครื่องปรุงก็สิมีปลาร้านะคะผงชูรสแล้วก็น้ำปลาแล้วก็เนื้อไก่นะคะ
ผักที่มีอยู่ในตู้เย็นค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อลงไปเลยนะคะตอนนี้
หม้อเดือดแล้ว
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องนะคะ อันนี้ก็ชิมรสชาตินะคะ น้ำยานางน้อยก็เติมน้ำลงไปค่ะพี่น้องนะคะ ป๊าบเป็นตาแซ่บคักหายค่ะ นะคะ กับข้าวในต่างแดนค่ะพี่น้อง แกงผักขี้เหล็กค่ะ
ขี้เหล็กฮ้อนๆค่ะพี่น้อง แซ่บ ลองไปทำ